มีน้องคนหนึ่งได้ถามว่า แอป ยี่สิบสี่ Cash นะครับผมนะฮะสินเชื่อที่ชื่อเอ่อ ยี่สิบสี่ Cash เนี่ย เป็นมิจฉาชีพ ใช่หรือไม่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า
Can't get over how you talk to me, like I'm all you're ever gonna need. Seeing colors that I've never seen. I love it how you love me electric, like you do. Love it how you love me electric, always do. Love it how you love me electric, electric. I love it how you love me electric.
สวัสดีครับผมนะฮะก็มาพบกับยุทธเช่นเคยนะครับกับช่อง Life style by yut นะครับผมนะฮะก็จะมาพูดเกี่ยวกับสินเชื่อมิจฉาชีพ แล้วก็สินเชื่อออนไลน์ต่างๆที่เป็นมิจฉาชีพนะครับก็จะมีคำแนะนำแล้วก็ประสบการณ์ต่างๆที่จะมาบอกเพื่อนๆนะครับพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับนะฮะให้มีความรู้ให้เอ่อให้มีการป้องกันต่างๆนะครับว่าถ้าเราไปเจอแอปสินเชื่อตัวนี้มันใช่มิจฉาชีพหรือเปล่านะครับก็ อย่างวันนี้นะครับ ผมได้อ่านคอมเมนต์นะครับในคลิปนะครับก็มีน้องคนหนึงได้ถามว่าพี่พี่ยุทธ แอปสินเชื่อเนี่ยที่ชื่อ ยี่สิบสี่ Cash เนี่ย มันเป็นมิจฉาชีพใช่ไหมครับนะฮะผมก็เลยเข้าไป ดูในแอปนะครับ เอาง่ายๆนะครับเราพิมพ์คำว่า ยี่สิบสี่ Cash นะครับที่ Play Store นะครับนะฮะแล้วเราก็กดเข้าไปดูนะครับ นะฮะช่วงแรกๆเนี่ยที่ผมเห็นนะครับ เห็นมีลูกย่อยนี่เพียบเลยนะฮะทั้ง Super Wallet อะไรเต็มไปหมดเลยนะครับเป็นสินเชื่อมิจฉาชีพทั้งนั้นเลยนะครับนะฮะ ก็เดี๋ยวลองเข้าไปดูนะครับเนี่ย พอผมกดเข้าไปดูเนี่ยตัวแรกที่ผมขึ้นมาเลยที่เห็นนะครับอันนี้คือกดเข้าไปในแอปแล้วนะครับนะฮะ มันจะโผล่มาเป็นกระเป๋าเลยนะครับสินเชื่อกระเป๋าไอตัวแรกนี่ก็มิจฉาชีพทันทีนะครับแล้วผมก็กดออก แล้วก็ลองกดเข้าใหม่นะครับก็เป็นตัวที่สองนะครับ Super Wallet นะครับโอ้โหตัวหนักๆทั้งนั้นเลยนะที่ผมเจอนะครับ แล้วผมก็กดออกอีก แล้วลองกดเข้าอีกนะครับ ตัวที่สาม นะครับก็เป็นกู้ไม่หยุด ตัวนี้ก็มิจฉาชีพเหมือนกันนะครับ แล้วผมก็กดออกอีก แล้วกดเข้าไปอีกทีนึงในแอปนะครับก็เจอ เงินกู้ด่วนฟ้าผ่า นะครับ อันนี้ก็เป็นสัญญาณเตือนแล้วนะครับนะ ว่ามันเป็นมิจฉาชีพนะครับ เป็นเครือเดียวกันนะ ยี่สิบสี่ Cash นะครับแอปตัวนี้นะสินเชื่อตัวนี้นะฟังไว้นะครับว่ามันคือมิจฉาชีพนะครับ ผมกดเข้ามาเนี่ยโดนทั้งสี่ตัวเลยนะครับ กระเป๋า Super Wallet กู้ไม่หยุด เงินกู้ด่วนฟ้าผ่านะครับเนี่ยก็ฝากเตือนพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับถ้าใคร อยากทราบตัวไหน สินเชื่อเงินกู้ตัวไหนลองพิมพ์เข้า Play Store ดูนะครับพอพิมพ์ไปปุ๊บเนี่ยด้านล่างเนี่ยมันจะเห็นเลยนะครับว่ามีพวกสินเชื่อตัวไหนบ้างนะครับมันอาจจะเห็นพวก ฉับไวแมวเหมียวนกน้อยกระเป๋าอะไรพวกเนี้ยนะครับมันสังเกตได้ง่ายไอ้พวก GoGo Cash พวกโลนอะไรต่างๆเนี่ย นะครับ จำไว้เลยนะครับนะมันเป็นวิธีง่ายๆที่เราจะตรวจเช็คแล้วเข้าไปนะครับ แล้วจะบอกอีกเรื่องนึงนะครับนะฮะการที่เข้าไปในแอปเนี่ย ส่วนมาก มันชอบเป็นภาษาอังกฤษนะครับนะมีการว่าเห็นด้วยหรือเอ่อ เอ่อล็อกอินเข้าไปอะไรประมาณนี้นะครับก็ระวังไว้ด้วยนะครับมันอาจจะเป็นเอ่อคล้ายๆลิงก์นะครับเหมือนเหมือนทุกวันเนี้ยที่มีลิงก์เข้ามาหาเราเนี่ยเรากดลิงก์เข้าไปเนี่ยนะครับ มันมีประสบการณ์จากพี่คนหนึ่งไงที่ที่ผมได้ฟังนะครับ แล้วก็ของผู้หญิงอีกน้องคนหนึ่งนะครับที่เขา มีอาชีพเสริมคือการทำออนไลน์นะครับ แล้วก็ได้ขายในเพจบ้างใน Facebook บ้างเขาก็จะโชว์หน้าบัญชีของเขานะครับ นะฮะโชว์หน้าบัญชีต่างๆเนี่ยแล้วเวลาเรากดลิงก์เข้าไปเนี่ยนะครับ ลิงก์บางตัวเนี่ยมันจะเหมือนว่าเป็นเกี่ยวกับโลโก้ธนาคารนะครับ อาจจะเป็นกสิกรกรุงไทย เอส ซี บี นะครับไทยพาณิชย์ต่างๆออมสินเนี่ยเยอะเลยนะครับนะฮะที่เป็นเป็นลิงก์หลอกลวงนะครับเป็นลิงก์หลอกลวงนะครับพอเรากดลิงก์เข้าไปแล้วเนี่ยนะครับมันสามารถเข้าไป เหมือนแฮ็กมือถือเราได้นะครับที่จะเห็นว่าเราเราทำอะไรอยู่ใน Facebook นะครับมันก็จะเห็นหน้าบัญชีเราทีนี้พอมันเห็นหน้าบัญชีปุ๊บมันก็จะเห็นเบอร์โทรเรานะครับ ที่เราทำการขายออนไลน์อยู่นะครับนี่นะครับก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่ผมจะมาแชร์นะต้องระวังกันนะครับ พอน้องเขาพี่คนนั้นเนี่ยได้กดลิงก์เข้าไปปุ๊บ ก็ได้สมัครเขาก็นึกว่าเออมันมันมันคล้ายๆเหมือนธนาคารเอ่อที่เขากำลังสนใจอยู่นะครับ ได้ดูข้อมูลอะไรต่างๆปุ๊บ พอกดยืนยันปั๊บ บางคนก็ไม่กดยืนยันนะครับกดลิงก์เข้าไปแล้วแล้วกดออกอยู่ดีเงินเข้ามานะครับพอเงินเข้ามาก็งงดินะครับเออเราเราได้ขายของอะไรไปหรือเปล่านะครับ งง และทีนี้ก็จะมีข้อความตามมา แล้วก็มีโทรเข้ามานะครับ บอกว่าเอ้ยคุณได้รับเงินอนุมัติแล้วนะ สินเชื่อได้อนุมัติให้คุณแล้วนะ นั่นแหละครับมิจฉาชีพนะครับที่จะมาทางลิงก์นะครับต่างๆที่มาแฮ็กข้อมูลของเรา โอเคนะครับนี่ก็คือประสบการณ์เล็กๆน้อยๆนะครับนะที่ผมจะมาแชร์ให้ฟังต่อไปนี้ผมก็ จะแยก เป็นคลิปๆนะครับของสินเชื่อแต่ละชื่อนะครับทีนี้ผมจะแยกย่อยออกไปเพราะว่าผมดูแล้วเนี่ยมีบางคน ที่ กู้แอปนี้นะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้พูดถึงชื่อแอปนี้เขาก็นึกว่ามันคงไม่ใช่มิจฉาชีพมั้งนะครับ อย่าคิดอย่างนั้นนะครับเพราะว่า สังเกตง่ายๆนะครับสินเชื่อแต่ละตัวนะครับ ที่หลอกเราด้วยจำนวนวันนะครับเก้าสิบเอ็ดวันนะครับถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวันอย่างเงี้ย มันเป็นเหมือนกันทั่วไปนะครับไม่ใช่ว่าแอปสินเชื่อตัวไหนชื่อตัวไหนที่ผมไม่ได้พูดมันจะไม่ใช่มิจฉาชีพ ต้องระวังนะครับนี่คือเอ่อ แบบฟอร์มของมันที่มันจะเอ่อเป็นกลโกงที่จะหลอกเรานะครับนะฮะหลอกเรื่องเวลาซึ่งทุกๆคนเนี่ยโดนหลอกหมดนะครับ นะฮะเรื่องเวลาเนี่ยไม่งั้นก็ไม่กดกู้กันหรอกตัวผมเองก็โดนหลอกเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าไม่โดนหลอกผมโดนหลอก ผมถึงได้มาพูดนะครับให้พี่น้องเอ่อทั่วประเทศนะครับได้ฟังกันแล้วก็ อยากให้มีวิธีการป้องกันแล้วมีการเอาตัวรอดด้วยตัวเองนะครับในเบื้องต้นต่างๆหลายๆคลิปการไลฟ์สดต่างๆที่ผมได้พูดไปนะครับจำไว้นะครับนี่ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับที่เราจะศึกษาได้ด้วยตัวเองนะครับนะ มันมีสินเชื่ออีกหลายตัวนะครับ แทบแทบจะถึงร้อยแอปนะครับเพราะว่ามีลูกย่อยต่างๆอย่างช่วงเช้าก็มีได้โทรมาอยู่นะครับก็ตัดสินใจที่จะ บิดตามที่ผมแจ้งในทุกๆคลิปนะครับ ออยู่ดีๆก็มีโอนมามั่ง สองพัน มั่ง หนึ่งพันห้าร้อย บ้างอันเนี้ยนะครับ เบื้องต้นก็ตั้งสติหน่อยนะครับนะพอ พอรู้ว่าเนี่ยเออมันเป็นมิจฉาชีพแล้วเนี่ยเออพอได้ติดต่อคุยกับผมแล้วเนี่ยนะครับก็ตั้งสติแล้วก็ค่อยๆคิดนะครับมันมีวิธีแก้ไขเบื้องต้นง่ายๆนะครับก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับก็เป็นคลิปสั้นๆที่จะ เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้กับทุกๆคนนะครับโอเคครับโชคดีนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ